แล้วเราก็ได้แล้วนะจ๊ะกับเซตนี้นี่ดูน่ากินมาก สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guyuptome Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนสาทรนะครับ ถ้าพูดถึงร้านอาหารไทยที่โด่งดังในระดับ ระดับโลกนะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่ร้านนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะพามาชิมอาหารร้านหนึ่งนะครับ ก็คืออยู่ด้านหลังเรานี่เองก็คือ Blue Elephant นะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่แบบว่ามีสาขาอยู่ในต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ แล้วบ้านเราอ่ะมีอยู่สองสองสาขานะครับ ก็คือที่กรุงเทพแล้วก็ที่ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ร้าน Blue Elephant เนี่ยที่เป็นอาหารไทยเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงแล้วมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับ ว่าแล้วก็ตามกันไปเลยจ้าอยู่ด้านในนี้เอง นอกจากอาหารแล้วนะครับเขายังมีเครื่องแกงขายด้วยนะฮะนี่ เยอะมาก แล้วก็อาหารของเขานะเอเครื่องแกงเขานะครับมีขายตามห้างสรรพสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นที่ ไอคอนสยามนะครับที่ อะไรอ่ะเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์อะไรพวกนี้ครับสามารถไปดูได้นะฮะมีเขามีขายอยู่นะครับแล้วก็ที่อะไรอ่ะเซ็นทรัลชิดลมก็มี และบรรยากาศภายในร้านเขานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบว่าบรรยากาศไทยๆเลยนะฮะซึ่งจาก โดยโดยสถาปัตยกรรมด้านนอกนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะของอาคารที่เป็นอาคารเก่านะครับที่มาแบบว่ามีการทาสีตกแต่งใหม่นะฮะแต่ก็สวยในรูปแบบว่าไทยย้อนยุคนะครับพอเข้ามาก็บรรยากาศก็แบบว่าเป็นไทยจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะของ ประดับด้วยดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สดเลยนะฮะดีมาก ฮะพอเข้ามานะครับเขาก็จะมีเมนูมาให้นะฮะแล้วแต่เราจะเลือกทานเลยนะครับอ่าเขาจะมีแบบว่าเป็นเป็น lunch set นะครับแล้วก็จะมีเป็นลักษณะแบบว่าสั่งเป็นเมนูเป็น à la carte ไปนะครับแล้วก็เข้ามานะฮะอันดับแรกดูเมนูจ้าเมนูเป็นแบบว่าไทยสุดฤทธิ์นะครับ แล้วก็เอ่อนี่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 ตรงนี้ อันนี้จะเป็นอ่าเมนูของเครื่องดื่มนะฮะซึ่งเครื่องดื่มของเขาก็จะเป็นลักษณะของพวกสมุนไพรไทยอะไรเงี้ยครับซึ่งดีนะ มีความเป็นไทยดีมากเลย นะฮะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิเครื่องดื่มไทยมากนะฮะ ทำจากสมุนไพรต่างๆเงี้ยนะฮะ แล้วก็อาหารนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดู โอ้ อ่านตาลายกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ นะครับเขาก็จะมีหลายเมนูให้เลือกนะครับเป็นหลายเซตนะฮะหรืออยากสั่งเป็นแบบว่า à la carte ก็ได้ พอเข้ามานะครับเขาก็จะมี complimentary นะฮะเป็นอาหารซึ่งเป็นอาหารไทยนะครับอันนี้เป็นข้าวตังหน้าไก่ นะฮะนี่แล้วก็ พูดง่ายๆตรงนี้ก็คือต้มยำต้มยำกุ้งจิ๋วซึ่งจริงๆแล้วคือต้มยำกุ้งนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ว่าจะแบบว่าโอเคไหมนะฮะ ในส่วนของตัวข้าวตังเขาก็ให้มันนิดนึงน่ารักดี เล็กๆเนาะมันเป็นลักษณะของออเดิร์ฟ complimentary นะ อืม อร่อยนะ กินแล้ว feel เหมือนกินข้าวแต๋นน่ะโอเคนะนี่นะครับอันนี้จะเป็นเครื่องดื่มสยามนะครับซึ่งมันเป็นลักษณะของเครื่องดื่มต้มยำเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเป็นไง อืม ก็ ในส่วนของตัวนี้นะครับเขาจะมีมีกลิ่นของอบเชยอยู่นะ เครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีมะนาวนะฮะแล้วก็กลิ่นเหมือน มีความ มีความแยกไม่ออกนะ <laughs> เยอะกลิ่นมันละมุนไปหมดเลย นี่อาหารเรามานะครับจานแรกตัวนี้ดูนี่หน้าตาน่ากิน พานาคอสต้านะครับเป็นพานาคอสต้าแล้วก็เป็นไข่ซัมเอ่อไข่ปลาคาเวียร์ นะฮะแล้วก็ ใส่ตรงนี้ตรงนี้จะให้ดูยังไงอ่ะเนี่ยอันนี้ ตัวนี้อันนี้เป็นลาบเป็ดนะฮะนี่เขาใส่ในใบชะพูมานะฮะนี่ นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อคั่วกลิ้งนะฮะเขาทำเป็นลักษณะว่าใส่มาเป็นเซตเล็กๆน่ารักมากดูดิ จานนี้นะครับ ตักกินไปแล้วนะฮะอันนี้คือแซงว่ากุ้งนะครับแล้วก็อันนี้คือส้มตำนะฮะเขาใส่แบบเป็นเซตเล็กๆน่ารักทานได้นะฮะ ตัวนี้นะครับก็คือปูผัดผงกะหรี่ชาโคนะฮะนี่บนขนมปังนะฮะชาโคแล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่อม่วงนะครับซึ่งเป็นอาหารไทย นะฮะถือว่าแบบรสชาติดีนะ โอเค อ่ะเรามาเริ่มกินกันเลยก็แล้วกันโอเค เรามาเริ่มในส่วนของตัวช่อม่วงก่อนก็แล้วกันเนาะ ในส่วนของช่อม่วงดูสีสันแบบว่า สวยงามนะครับแล้วก็ ลักษณะของสีที่เขาใช้เนี่ยเป็นสี เป็นสีธรรมชาตินะครับเป็นสีของ น่าจะเป็นดอกอัญชัน หอม ข้างในกลิ่น เป็นเห็ดกลิ่นเห็ดนะฮะน่าจะเป็นเห็ดทรัฟเฟิลมั้ง นะฮะน่าจะใช่ ถือว่าเป็นอาหารไทยที่ มีการผสมผสานระหว่างอะไรวัตถุดิบ วัตถุดิบของต่างประเทศอะไรเงี้ยฮะได้ลงตัวมากเลยนะครับเดี๋ยวจานต่อเอชิ้นต่อไปนะครับเดี๋ยวขอชิมตัวนี้กันตัวนี้คือ ปูผัดผงกะหรี่นะครับ กับ ในส่วนของตัวขนมปังชาโคนะฮะขนมปังผสมถ่านนั่นแหละบ้านเราบ้านเราเรียกงั้น นะฮะ นี่ คำแรกที่ตักปากเข้าไปนะครับปูมาเลยปูเด่นมาเลยนะฮะแล้วก็ กลิ่นของ เครื่องเทศ อร่อยหอมนะฮะแล้วก็ตัวขนมปังอ่ะนุ่มนะครับมีความกรอบกรอบนิดนึงอ่ะเราลองมาชิมกันก็แล้วกันนะฮะว่าเป็นไง อ๋อนี่พระพานาคอสต้าฮะ ตัวพานาคอสต้าเขานะครับจะมีความ เค็มๆนิดนึงแล้วก็มีความแบบว่า มีความออกเปรี้ยวๆแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศนะฮะออกมาแล้วก็ รสชาติเค็มๆนิดนึงของอ่าตัวไข่ปลาคาเวียร์ นะฮะ อร่อยอยู่ แล้วก็อืม กลิ่นกลิ่นเนี่ยตัวเนี้ยนึกออกแล้วเขาทำกินเหมือนต้มข่าไก่อืม อ่ะตัวนี้นะฮะ เขาใส่เป็นใบชะพูมานะครับ น่าจะเป็นลาบเป็ด ลาบเป็ดใส่ใบชะพู แรกที่เข้า คำแรกที่เข้าปากนะครับคือกลิ่น กลิ่นของลาบเป็ดมาเลยครับฟิลของ กลิ่นของลาบมานะฮะแล้วก็เนื้อเป็ดนุ่มนะครับอร่อยเลย และนี่นะครับจานต่อไปที่เราสั่งมาก็คือ ต้มข่าไก่ปูนะฮะซึ่งมาในภาชนะที่เป็น มะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าวน่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมั้ง นะฮะมะพร้าวเผาอ่ะ หอมเชียว นะฮะโอเค เรามาเริ่มกินกันเลยก็แล้วกันนะฮะ ด้วยความที่น่ากินมาก เขาจะมีสำหรับคนชอบชอบเปรี้ยวนะครับเขาจะมีมะนาวให้ นะฮะบีบเข้าไปนะฮะแต่เราขอ ชิมแบบ แบบ original ที่เขาทำมาให้ดีกว่านะฮะ อืม เขามีเนื้อปูมาเป็นตอนๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ นะฮะ ภาชนะเขาอาจจะเล็กนิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบว่าชอบทานแบบว่าจุใจแบบอิ่มหนำอะไรเงี้ย อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะฮะเพราะอันนี้คือเขาจะแบบว่ามาแบบละเมียดละไมทานแบบถ้วยเล็กๆนะฮะ หอม เอาจริงหอมกะทิเขาใช้แบบว่า ลักษณะของอ่าแกงแกงต้มข่าไก่เนี่ยความสำคัญคือ กะทิต้องสดนะครับแล้วก็ ตัวตัวที่เขาจะใส่เนี่ยเขาจะมีเป็น อ่าส้มมะขาม นิดนึงนะครับแล้วก็กลิ่นข่าจะต้องมานะฮะต้องมี แล้วปูเขาสดมากนะครับ เนื้อปูสด เป็นแบบว่าเหมือนเป็นกรรเชียงปูอ่ะเป็นก้อนๆอร่อย นะฮะ แล้วเราก็ได้แล้วนะจ๊ะกับเซตนี้นี่ดูน่ากินมากนี่นะฮะอันนี้ก็คือดูดูเป็นไทยไทยอีกเหมือนกันนะฮะอันนี้จะเป็น อ่าเราขอจับจับตรงนี้ก็แล้วกันนะ แกงมัสมั่นจ้านี่ มากับแผ่นโรตี แผ่นโรตีนะฮะแล้วก็อันนี้ซี่โครงหมู นะครับนี่อันนี้เป็นซี่โครงหมู นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นปลากระพง อ่าราดราดอ่าเขาเรียกเดี๋ยวนะ ปลากระพงราดพริกป่ะ นะฮะ แล้วก็เขามีข้าวซึ่งข้าวเขาจะมีความน่ารักมากดูให้ดีฮะ มีหลากสีนะครับเป็นแบบว่าข้าวผสมกันระหว่างข้าวขาวกับข้าวก่ำ หรือข้าวมันปูนะครับแล้วก็ มีความหอมกะทินะฮะเขาหุงหุงด้วยกะทินะครับ แล้วก็ในส่วนของ จานถัดไปนะฮะมาเป็นเถาปิ่นโตเลย อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นเอ่อ เอ่อแก้มแก้มบูเอ้ยแก้มแก้มวัวนะครับผัดกะเพรา ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ ผัดถั่ว นะฮะผัด
ถั่วหวาน
ใช่ อันนี้จะเป็นผัดถั่วหวานนะฮะนี่แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาหิมะซอสมะขามนะฮะมาเป็นเถาปินโตอย่างนี้แล้วก็ข้าว สองสีนะฮะ บรรยากาศ feel ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่ากินข้าวในปิ่นโตนะฮะเป็นข้าว เนี่ยยกไปในนาได้เลยนะครับเป็นข้าวในนาเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็นมัสมั่น อันนี้เป็นมัสมั่นแกะนะฮะเนื้อแกะ ส่วนตรงนี้จะเป็นซี่โครงหมู อบน้ำผึ้งนะครับเนี่ยนี่นี่นี่อันนี้นี่นี่ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งอ่ะเริ่มกินเลยก็แล้วกันเพราะว่าคุยยาวแล้วเสียเวลานะฮะเราต้องกินช้อนกลางนะฮะ เดี๋ยวจะแบบว่า ดูไม่ดี ดูไม่เป็นผู้ดีอ่าต้องกินช้อนกลางนะฮะนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหิมะนะครับอ่าราดอ่าซอสมะขาม เดี๋ยวเราชิมกัน เนื้อเขาก็จะนุ่มนะครับในส่วนนี้ เป็นลักษณะของปลาปลาหิมะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ซอสเขาอร่อยนะเขาออกอ่าเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนะครับ แล้วก็หอมอ่าเขาเรียกหอมเจียวอ่ะกลิ่นหอมเจียว อร่อยเลยหอม อร่อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรา ขอกินตัว ถั่วหวาน นะฮะนิดนึงอืมถั่วหวาน มันก็เหมือนถั่วแขกบ้านเราเนี่ยแหละเรื่องเรื่องนะใช่ไหมถั่วแขกละ จริงๆแล้วอ่ะเมนูถั่วแขกเนี่ยถั่วแขกผัดเนี่ยก็มันก็ถั่วนั่นแหละครับก็คือกินแล้วก็กรอบนะฮะหอมกลิ่นกระเทียมเจียว แต่ที่ชอบก็คือตัว ปลาหิมะเนี่ยเนื้อเขาจะนุ่มนะครับแล้วก็ ซอสตัวซอสมะขามเขาอะ ทำได้ดีแล้วก็กลมกล่อมนะฮะรสชาติเข้มข้น อืมอร่อยเดี๋ยวเรามากินถาดถัดไปนะฮะถัดมานะครับ เราขอเริ่มตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะซี่โครงหมู อบน้ำผึ้งนะครับ มาดูว่าเราจะกินได้ไหม เริ่มต้นก่อนนะฮะ แอบแอบกินยากนิดนึงนะฮะเพราะเนื่องจากภาชนะเขาเล็ก ไอ้คันแบบว่าตักๆไปแล้วแบบกระเด็นขึ้นมามันก็จะอายชาวบ้านเขานะฮะ เพราะณณตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็มีโต๊ะข้างๆเขานั่งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือเราก็แบบว่า ทำอะไรที่แบบว่า ประเจิดประเจ้อไม่ได้นะฮะ นี่แต่เนื้อเอาจริงๆแล้วเนื้ออบน้ำผึ้งเขาอะร่วนนะครับ ทีแรกคิดว่าจะตักยากนะตักไม่ยากนะฮะ อ่ะเรามาชิมกันว่า เนื้อเขาเป็นยังไง ซี่โครงซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งเขา อืม มีมีความนุ่มนะครับแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับรสชาติเขาจะนำด้วยเปรี้ยวแล้วมีกลิ่นของควันไฟ หอม เปรี้ยวหวานแล้วออกตามด้วยเค็ม อ่ะเรามากินในส่วนของตัวนี้กันดีกว่า มัสมั่นแกะ นะฮะเนื้อแกะ จะรสชาติเป็นอย่างไร ตลอดเวลาที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะครับนั่งทานอยู่เนี่ยเขาก็จะเปิดดนตรีไทยกล่อมเต็งเน่งเต็งเน่งไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะได้ยินเสียงปี่พาทย์ลาดตะโพนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ดูนี่เนื้อแกะเขาแบบว่ายุ่ยมากนะฮะ เขาเรียกว่าเปื่อยกันละกันอย่าใช้คำว่ายุ่ย <laughs> มันดูไม่ดี เดี๋ยวนะ ด้วยความที่ภาชนะเขาเล็กนะครับเราก็ให้ช้อนมาเนี่ยเราไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนจริงๆนะมันมีความรู้สึกว่าเกะกะไปหมด อ่ะอันนี้เราก็ใส่ โรตีนะครับแล้วก็ราดน้ำอาจาดนิดนึง นะฮะ อ่ะอำ อืม อร่อย เนื้อแกะเขาตุ๋นได้แบบว่าเปื่อยมากเลยนะฮะนุ่มนะครับ แล้วก็ หอมกลิ่นของมัสมั่น นะครับแต่เวลาเรากินมัสมั่นเนี่ย ด้วยความที่ว่าเป็นคนไทยเนาะเวลาเรากินมัสมั่นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องแบบว่าเคยชินในการเห็นก็คือ มัน นะฮะเนี่ย แล้วแต่เลยบางเจ้าก็จะใส่มันเทศบางเจ้าก็จะใส่เป็นแบบว่า มันมันมันฝรั่งเนาะ เอามาต้ม เนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะว่ามันมันเหลืองอ่ะเป็นมันเทศสีเหลืองนะฮะเอามาชิมกัน เพราะตัวของมัสมั่นเนี่ยเขาจะมีตัวของ ไอ้ตัวมันเนี่ยนะครับที่ทำให้น้ำส่วนหนึ่งทำให้น้ำข้นส่วนที่สองก็คือเขาจะมีถั่วในตัวตัวเครื่องแกงอยู่แล้วมันจะทำให้ตัวเครื่องแกงเนี่ยมีความข้นขึ้นแล้วก็หอมนะฮะ หอมอร่อยแล้วตัวมันก็หวานด้วย กินเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะกับข้าวเหนียว มะม่วงนะฮะซึ่งตัวมะม่วงเขาอ่ะก็แกะสลักมาเป็นรูปดอกไม้เอยใบไม้นะ แล้วก็ อ่ะ ตัวข้าวเหนียวก็ เหมือนจะแบบว่า ผสมดอกอัญชันนะฮะก็จะมีสี ออก สีฟ้าๆนะฮะ โอเค อ่ะชิม ชิมข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวเคี่ยวงูฮะเหมือนเดิมเลยแล้วก็ อ่ามูนด้วยกะทิ มีความหอมของกะทิแล้วก็ อ่าดอกอัญชันนะครับแล้วก็มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ ใช่น่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะแต่มีความ กลิ่นมีความเป็นมะม่วงอกร่องแต่น่าจะเป็นมะม่วงอ่าน้ำดอกไม้นะฮะ แล้วก็เรามาชิมตัวนี้ต่อนะครับ ขอเป็น หม้อแกงก็แล้วกันนะฮะ ดูเป็นไทยไทย หม้อแกงถั่วครับ ก็จะ มีมีความ หอมถั่วนะครับแล้วก็หอมเอ่อหอมแดงเจียวมีกลิ่นหอมแดงเจียวโอเค เดี๋ยวเรามากิน ถ้วยต่อไป นะฮะมา อ่ะ ข้าวเหนียวมูนจ้า อ่ะเรามาดูว่าข้าวเหนียวของเขามีอะไรบ้างนะครับ อืม ดูข้าวเหนียวน่ากินเชียวนะฮะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยจ้ะ อร่อย นะครับ เขาไม่ได้หวานมากนะครับคือหวานหวานแบบว่าหวานพอดีพอดีอ่ะ อืม ถ้าแบบว่าสำหรับเราเนี่ยต้องหวานกว่านี้ นะครับ นะฮะอ่ะเรามา อันนี้ไอไอศครีม ฟิลก็คือไอศครีมกะทิสด อืม หอม ตัวไอศครีมเขาเป็นลักษณะของไอศครีม homemade นะครับ คือไอศครีมกะทิทำเองอ่ะ ก็จะหอมกลิ่นกะทิ แล้วก็มีความ เขาเรียกกินแล้วสดชื่นนะครับโอเค และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการพามาชิมร้านอาหารไทยหนึ่งใน ร้านอาหารที่เป็นที่พูดถึงนะครับร้านหนึ่งของไทยแล้วก็เป็นร้านที่ นิยมกินหลายๆประเทศนะครับซึ่งก็คือร้าน Blue Elephant นี้นะครับก็อย่างที่เราพาไปนั่งชิมกันมานะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากลองชิมก็ลองตามมาชิมดูได้นะครับร้านนี้เขาอยู่ที่ถนนสาทรนี่เองหรือจะตามไปกินที่ภูเก็ตก็ได้นะฮะเพราะเขาก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guyuptome ไว้ด้วยนะครับอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ